สำรวจโลกพุธที่ เจ็ด เมษายนพบกับผจญภัยใต้ทะเล
บนโลกนี้มีบางแห่งที่สงสัยว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหม แต่ในทะเลอาร์กติกหนาวเย็นของขั้วโลกเหนือ ทะเลมีชีวิตชีวาด้วยสรรพเสียง นกขมิ้นแห่งทะเลกำลังร้องเพลง พวกมันคือวาฬเบลูกา เป็นภาษารัสเซียแปลว่าสีขาว ความแปลกเชิงวิวัฒนาการ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลือดอุ่นในทะเลหนาวเหน็บ คล้ายผีขี้สงสัย สัตว์เหล่านี้ใช้คลื่นโซน่ารูปแบบซับซ้อนที่สุดแบบหนึ่ง เพลงของพวกมันก้องทั่วทะเลและสะท้อนข้อมูลกลับมา มนุษย์กับเบลูกามีความสัมพันธ์กันมาแต่โบราณ กว่า สี่พัน ปี นักล่าทางเหนือพึ่งพาวาฬเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดเนี่ย
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ Good TV